มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ หายไปหลายวันเลย มีธุระช่วงนี้ธุระมากมากพี่ตู่ ไม่ใช่ไม่มีคลิปทำนะ เพราะมันไม่มีเวลาจะทำคลิปจ้า สบายดีกันหรือเปล่าจ้า นี่พี่ตู่ก็จะมาทำ คลิปอาหารสั้นๆนะจ้าว่าวันนี้พี่ตู่จะทานอะไรเอ่ย กำลังเตรียมกระเจียวอยู่วันนี้พี่ตู่ก็ ทำอาหารง่ายๆจ้ะ ตู่จะมา ผัด ถั่วลันเตา ถั่วแปบเนาะ กับ หมูสามชั้นหมักจ้ะ ไม่มีเวลาเลยต้องขอโทษ กับเพื่อน YouTube ทุกคนทุกคนนะจ๊ะ ช่วงนี้พี่ตู่ก็ไม่ได้มีเวลาไปดูเลย เดี๋ยวจะไปดูย้อนหลังให้นะจ๊ะ ยุ่ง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  ตู่ก็เจียมกระเอ่อเจียวกระเทียมจ้ะ แต่สูตรพี่ตู่นะ จะทา ผัดถั่วลันเตาหมูสามชั้นอะ พี่ตู่ใส่พริกไทยลงไปแล้ว แล้วก็น้ำมันหอยจ้ะ เพราะเราจะให้มันกรอบๆอ่ะ เราต้องใส่เครื่องไปเลยจ้ะ นี่ก็เหลืองแล้วจ้ะ เดี๋ยวนี้ก็ ใส่หมูหมักสามชั้นไปเลยจ้ะ สูตรหมักหมูไว้มันจะได้นิ่มๆ ใส่น้ำมันหอย พริกไทย น้ำตาลหน่อยๆ ผงนัวหน่อยๆ นิดหน่อย แล้วก็ซอส นะจ๊ะ แล้วก็มาผัดหมูรวนหมูให้มัน แต่หมูหมักมันจะเหลืองไวหรอก น้องลีนคิดถึงนะจ๊ะแม่จิ๊ก อย่าเพิ่งน้อยใจนะพี่ตู่ยังไม่ได้เข้าไปดูคลิปเลยยุ่งจ้ะ มันมีหลายๆอย่างจ้ะ ตอนนี้ก็มาทำคลิปอาหารให้ดูแล้วนะจ๊ะ ผัก เอ้ยไม่รู้เขาเรียกอะไรเนี่ยนี่ที่แถวภาคกลางเขาจะเรียก ถั่วแต่เออถั่วแปบถั่วละแปบถั่วลันเตาเหรอ ถ้าใครรู้ชื่อก็เขียนมาด้วยมันเป็นถั่วอะไรมันถั่วแปบเนาะมันแบนเนี่ยมันแปลกๆอ่ะ วันก็ จะทำอยู่คลิปอ่ะพอดีพี่ที่มาจากอุดรน่ะ แกแก แกเกิดไง แกมาวันเกิด นี่มันน่าสงสารแกเนาะลูกแกก็หลานแกก็อยู่เมืองไทย แล้วก็พี่ตู่ก็มาชวนแกมานอน นอนที่บ้านพี่ตู่จ้ะพี่แหม่มอ่ะ ที่ เคยทานข้าวกับพี่ตู่มีคลิปอยู่สองคลิปน่ะ ชวนแกมานอนที่บ้าน ตอนเช้าพี่ตู่ก็จัดวันเกิดให้แกแต่ไม่ออกคลิปหรอก เดี๋ยวลูกเขาจะว่าเอาเลย สงสารแกไง ก็ตอนเช้าพี่ตู่ก็ ทำน้ำชาร้อนๆแล้วก็ ทำขนมปังแบบ ใส่ชีสกรอบๆให้แก แบบจัดให้แกแกเป็นผู้ใหญ่เนาะ แล้วพี่ตู่ก็ให้เงินไปห้าสิบยูโร อวยพรพี่ตู่ร้องเพลงอวยพรให้แก พี่แหม่มแกร้องไห้นะเมื่อวานนี้ บอกอย่าร้องอย่าร้อง เรา มาอยู่อย่างนี้ เราต้องช่วยเหลือกันดูแลกัน แกร้องร้องไห้อู้ยเลยอ่ะ แกกลับไปแล้วพี่ตู่เอาไปส่งบ้าน แฟนแกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะประเพณีไทย เออ อย่างนั้นแหละ โอเคนะจ๊ะ นี่ก็ หมูก็เหลืองแล้วเห็นไหม อืม อาหารง่ายๆข้าวร้อนๆ นี่เราก็ที่เราผสมไว้ทุกอย่างแล้วเนี่ย เราก็เทลงไปเลย เครื่อง เราไม่ต้องไปผัดมันนาน เดี๋ยวมันจะไม่กรอบ ทานกับน้ำพริก โอ้ย สุดยอดเลยเนี่ย เนี่ยนะ สีสันน่ารับประทานไหมเอ่ย ผัดหมูสามชั้นกับถั่วลันเตาจ้ะ ของน่าอร่อยอร่อย นะ มานะมานะ มาทานด้วยกันจ้ะ ทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะ อย่าลืมพี่ตู่นะจ๊ะ ยังไงก็ต้อง กดไลค์กดแชร์ให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ ถ้าได้ดูคลิปนี้ คิดถึงเหมือนเดิมจ้ะ ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งทำคลิปหรอกจ้ะ แต่มีธุระจำเป็นจริงๆ แล้วให้พี่ตู่ทำอะไรให้เสร็จก่อน เนี่ยแค่นี้ก็ถั่วลันเตาไม่ต้องผัดมาก แค่นี้ก็สำเร็จแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง น่าทานไหมเอ่ย แค่นี้ก็เอาไฟออกได้แล้วจ้ะ มันจะกรอบอร่อย ทานกับน้ำพริกหรือว่าไม่ต้องทานกับข้าวเจ้า ข้าวเจ้าร้อนๆจ้ะ ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ จานเดียวจบ ร้อนๆจ้ะ โอเคนะจ๊ะ นี่ก็พี่ตู่ก็ มาค่ะโอ๊ย ขอโทษทีนะเพื่อนๆเอาใหม่เนี่ยเป็นไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะคะ <laughs> ไอ้นี้มันขามันเอียง ไม่ควันกุยเลย น่าทานไหม ผัดหมูสามชั้น กับถั่วลันเตาหรือถั่วแปบจ้ะ น่ารับประทานนะ หมูหมักไว้จ้ะ มันจะได้นิ่มๆอ่อนๆ ถั่วลันเตาก็จะได้กรอบๆจ้ะ เอามาฝากนะจ๊ะ ใครอยากทานก็ ไปผัด เลยทานกับข้าวเจ้า ร้อนๆถ้าใครชอบข้าวเหนียวก็ กับข้าวเหนียวก็ได้นะจ๊ะ น่าทานไหมเอ่ย เนี่ยอาหารจานเดียวพี่ตู่ล่ะง่ายๆ เนาะ พี่ตู่ก็จะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ก็ขอฝาก อาหารจานเดียวของพี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ ช่วยคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ขอขอบพระคุณมากๆจ้ะ คลิปนี้ พี่ตู่ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนจ้ะ โอเคนะจ๊ะ คิดถึงเพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกคนจ้า บ๊ายบาย เอาไว้ดูคลิปหน้าต่อนะจ๊ะ